ทำอะไรลูก
จะจะล้างตีนป๊าป๊า
ล้างเท้า
เท้า
สะอาดยังลูก
สะอาดยังยังไม่สะอาด
เอาเปื้อน สะอาดโอ้ล้างเยอะๆลูก
อืม
เอาเปื้อนเหรอล้างเลย โอ้โหล้างให้
อื้อหือ
อ่ะถูถูด้วย ถูด้วยลูก
จะล้างหรือจะเล่น
ล้างล้างไม่ได้ได้จะล้าง
ถูด้วยดิ ถูด้วยอ่ะ เอามือลูบๆขาด้วยเออลูบตรงไหนเจ็บเป่าด้วย เป่าให้ป้าด้วยตรงไหนเจ็บ
ตรงนี้
เป่า เป่าด้วยลูก อย่านะอืมแสบแสบน้ำลายย้อยอีกเอ้า
อ๋อน้ำลายหยดลงไอ้นี่หมดแล้ว
จืดจริงจริง
โอ้จะเล่นนี่หว่า
เขียนแล้ว
ฮะ แล้วบอกจะล้างให้ป๊าโถมันเล่นน่ะ
น้าจะปวด
อ่ะเป่าด้วยอ่ะเป่าเป่าด้วยเป่าเป่า
น้าจะปวด
เป่าทำไมเป่าให้หายอ่ะเด